ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแอดได้เดินทางมาตามหาปู่ฤาษีเนาะค่ะอยู่ในดงในป่าพี่ละค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ฤาษีล้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาก็ไปเพิ่นปล่อยเด็ดแล้วเนาะค่ะแอดก็ได้ข่าวมาจังสั่นก็ฟ้าวมาติดตามถามข่าวไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดนี้เฮามาไปเบิ่งปู่เฮาดูค่ะว่าปู่ฤาษีล้อมเพิ่นอยู่จังไดกินจังไดอยู่ในดงในป่าแต่ว่าที่แน่ๆมีสระป่าอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าฤาษีสิฆ่าป่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้สระป่าคือบอนบุบบับบุบบับอยู่แถวพี่น้องค่ะ บัดนี้แอดมาไปตามตัวดีตัวเด็ดฝากพี่น้องป้องไปกันเด้อค่ะว่าฤาษีล้อมเพิ่นอยู่จังไดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ฤาษีล้อมเนาะค่ะเข้าไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
แม่บอกตัวเต้นขึ้นมาเขาว่านอนน้ำตีนฟาดเลย
อีหยังล่ะฝันอีหยัง
เอาฝันนั่งวะจักเป็นหยัง ไอ
อีหยังล่ะเข้ามาเนี่ยเข้ามาจังบ่บ่เห็นบ่
เห็นเป็นรูปร่างคนแต่ว่าเต้นขึ้นไปนอนนั่นเป็นขาวจุกหมวกหลด
โอ้
เต้นบัดนี้ทองน้ำโม่เลยตีนฟาดเลยตีนฟาดแล้วมิดกิลีเลย
อืม บ่ <laughs> อืม
ไม่หยังคือมาหยอกแห้งแท้ว่าเสร็จแล้ว
อืม
หยอกกันมาหยอกจังซี่คันเจ้งนี่ให้เป็นโตแล้วว่าเสร็จแล้ว
อืม
อืม
แต่ไอเป็นสิบหามือแล้วล่ะ
อืม
อืม
แต่ว่า
จะพัง
เป็นผีหลอกหรือเป็นหยังก็บ่รู้
อืม
เต้นขึ้นมาเนี่ยย้อยไปนอนน้ำเมา จ้าบอกไงบอกตัวเปิดมุ้งเขาเขาไปนอนน้ำรถโอ้โหโทษโทษโทษว่าซั่น
ว่า ว่า
อ่า
เขาว่างได้อีกบัดนี้ติ
อืม ฝัน
คักบ่ตีเข้าไปฮอน
มันตั้งแต่ต้องงวดบ่คือจังได
จะโดนแล้วล่ะ
โอ้แต่โดนแล้วหมายถึงแต่งวดก่อน
อืม ได้แม่นบ่ได้ช่วงนั้นได้ ได้สามเจ็ด ห้า ออกมาตลอดเลยตัวนั้นน่ะ
อืม
ออกสามหาออกเจ็ดหาเยอะน่ะ
อืมอืมอืม
ช่วงที่ออกนำนำอยู่เจ็ดหาสามหาน่ะ
อืม
นั่นแหละ
แล้วบัดนี้ งวดวันหนึงนี่เข้าบ่
เขาอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวกลับตัวยังไปย่าย
เลข
ย่ายก็ซื้อบ่ได้เพราะมันเลขอันได้มั้งหั่นน่ะ
อืม
เป็นเลขอันซื้อบ่ได้เลย
โอ้ให้ว่าให้ว่าได้เลขมาถือแต่ว่าหั้งซื้อบ่ได้
มันซื้อบ่ได้เพราะว่ามันเป็นเลขอัน
อืมผมบ่ได้มาโดนอันนี้บ่ได้มาหาฤาษีล้อมโดนแล้ว
งวดที่ผ่าน แต่งวดที่ผ่านมาย่ายย่ายก็ย่ายก็ได้อยู่ ซื้อยากความ
อืม
ให้เครื่องเดียวก็บ่อยากเอาเล่าก็ได้เพราะว่ามันซื้อ มันส่วนมากก็จะออกแต่ตัวเก่าอยู่เนาะเลขเนาะ
ครับ ครับ
ให้ครึ่งเดียวก็สิบ่สมศักดิ์ศรีเนาะพ่อเนาะ
อืม ถือเครื่องรางวนบ่ได้ยังเลย แต่ว่างวดนี้นี่ฝันอยู่ ฝันว่า เขาให้เฮ็ดอิหยังบุเป็นผ้าแพร่ว่าซั่นผ้าแพร่แล้วบัดนี้ให้ให้เฮ็ดเป็นห่อเด้อว่าซั่นห่อเป็นสั้นว่าซั่นจักห่อละสี่ห่อมีสี่ห่อหั่นล่ะว่าซั่นอย่าเฮ็ดหลายว่าซั่น
ครับ
บัดนี้ เด็กมาจังไรเห็นเป็นกบมาบัดเป็นกบเต้นโยโยมาเจ้าของไปเศร้าใส่เลยกำกบมา
ฝันน่ะ
เออในครับคำฝัน
อืม
ก็เลยมักแห้งว่ามักสี่เก้าไปเลยบัดนี้
อืม
อืม
หาเก้าคือสิบ่แม่นดอกเว้ยคันแม่นมันสี่เก้าอะเพราะว่ามันเป็นคำเว้ามาได้สี่แล้วนะ
อืม คำว่าฮอฮอสี่
บ่
ห่อเป็นสี่ห่อไหม
ฮอ พ่อบ่เกี่ยวกับศูนย์ติ
อืม
บ่เกี่ยวแมันบ่
ว่าสี่รถนะ
โอ
เฮ็ดเป็นสี่ห่อเด้อว่าซั่นที่ที่ห่อบัดหันเป็นเป็นหันเป็นประเภทอีโป้เฮ็ดเป็นสั้นขึ้นไปจังซี่สี่ห่อว่าซั่น
้ค่ะ อืม อืม
สี่ห่อบัดนี้เด็กมาจังได๋เห็นเป็นกบมาหั่นบัดกบ
อืม
เต้นมาเจ้าของก็เศร้าใส่กบกำไว้แน่นจริงๆเลยที่ว่าก็เลยคิดมักสี่เก้าเลยนะ
อืม อ๋อค่ะ
ขึ้นมาตีเก้า
เออป้องเดี๋ยวเท่านั้น
เจ้าเจ้ามือกำไว้หึงมือสองมือซ้อนบ่หึงจังได
กำมือข้างเดียวนี่แหละแต่ว่าท่านคิดมักหยังซีมันคิดว่ามันสิมาแล้วนะ
จังไดคือตีเป็นตีเก้าบัดนี้
เอากะซีเด้ให้ซีห่อแล้วเด้
หืม อืม
มัน
สี่ห้าเก้าแม่นติพ่อ
เอากะอันนี้ก็แล้วแต่สิแปลไป
ในความฝัน
เอาตีเก้าหาเก้านี่ละ
อืม
อืมแต่
เพราะว่า
แต่ว่าเอาความผู้ฝันนี่ ผู้ฝันฝันว่าจังที่นี่ ตีเป็นสี่เก้าใช่ปะ
อืมเพราะว่าเพิ่นให้เป็นห่อมาสี่ห่อแล้วนะ
อืม
ให้อยู่ห่อไผ่โป้เด้อว่าซั่นแล้วไปปูออกแล้วให้เฮ็ดเป็นห่อสี่ห่อว่าซั่นให้เลยมักสี่เก้าเลยนะอันนี้แล้วแต่สิแปลไปเพราะว่าเขาก็เว้าไปตามคำเว้าคำฝันหาก็ได้แต่ว่าไอ้ยักษ์สิมาตัวใดบ่รู้เขาก็บ่ได้ฟันธงเนาะ
อืม อืม
แต่อันนี้ก็บ่ได้ความมั่นใจปานใดก็หาไปหลายๆหม่องเทื่อมันเข้ากันเนาะ
จ้าพ่อ
ก็บ่ใจเพิ่นบ่ได้ถิ่มเพิ่นเทื่อได้ปู
อืม
เพราะแนวใจก็อยู่นำเพิ่นหมดเนาะปู่เพิ่นก็เที่ยวมาเข้าฝันเรื่อยอยู่
เพิ่นมาหาหามาหาเรียยนบ่
มาฝันเรื่อยอยู่ลางเทื่อก็เป็นผู้หญิงแล้วแต่เพิ่นสิมาในรูปใด
อืม
ปู่เพิ่นก็ใจอยู่นำเพิ่นอยู่ตลอดนี่เนาะตั้งแต่พุ่นล่ะบ่ได้ตั้งแต่เอาเต่ามาไว้ให้น่ะ
โอ้
เต่าแต่ว่าเห็นเต่ายามใดเป็นเก้ามาตลอด
โอ
ชุด้นั้นชุดหลังมาโคโคโคโยโคโยหลังขาวจันพานขึ้นมา
บ่เต้าตัวตัวที่เอามาใหม่ให้
นี่ เออบัดนี้
อืม
ขึ้นมาเอามันสิบ่เป็นเก้าซะบ่น้าเป็นเก้าเลยอีหลี
อืมเห็นเต้าเป็นเก้ารถติ
อืม
แต่ว่างวดนี้ท่านได้เห็นขึ้นมาไปพ่อ
บ่บ่
งวดนี้ท่านได้เห็นขึ้นมา
เต่าก็สิอยู่ม่องอยู่นำหมู่นั่นล่ะ
มั่งอยู่นำหมู่นั่นล่ะติ
อืม
อืมแต่ว่านี่คิดว่ามีเก้าเลขงวดนี้
งวดนี้
อืม
เพราะว่าฝันเห็นกบนี่เนาะ
อืมคันนอกจากก็สิอวยเนาะอวยเป็นหก
อืม แล้ววันนี้ตั้งแต่ต้องวดมานี่ฝันจะเสียอะไรที่นี่
พันที่เดียวเท่านั้นเลยจบเลย
ฝันเตี้ยเดียวเท่านั้น
อืมมารับมาล่อยไปบัดนี้
โอ้ ไอ้ว่าฝันเป็นเลขเป็นเบอร์มีเที่ยวเดียวเท่านั้น
อืม
ว่าว่าว่าเพื่อนส่วนตัวแล้วบัดนี้ฤาษีล้อมมักตัวใดที่นี่
มักสี่เก้าว่า
ว่าว่าเพื่อนไอ้ฝันจังซี่แล้ว ในใจนี่คิดมักมักตัวใด
มักตัวมักแท้ๆมันสี่เก้าหรือ
ที่เก้าตัวเดียวโคโลตีไปไล่ไหมน้ำบ่
เออ คันตีไปไล่แม่ก็หานแล้ว
ห้าห้าเก้าบ่
เออคันคันมีมีแค่นั้นเลขอะ
อืม
เขาฟื้นความฝันเจ้าของว่า
เม็ดเดียวโคโลรถ
อืม
บ่ออกตัวนี้เห็นมันออกตัวใหม่รถติ
<laughs> ก็เอาตัวเสริมไปก็ได้เนาะตัวหาเก้า
เออ เออ
นอกจากมันสิเปลี่ยนเป็นหกเท่านั้น
ครับ
คนก็ติดตามอยู่ตลอดแต่ว่าเจ้าของบ่ใครสนใจโทรมายิ่งมาอยู่ตลอดโทรมาถามเรื่อย
อืม
โอ้ แล้วจะลงเบอร์โทรให้กับเจ้าอยู่จะลงเบอร์โทรตลอดให้เจ้าอยู่นี่ กระเจียปู
รถนี่แม่นบ่แย่ติ่งฝันเกี่ยวออกแปดสามอีกนี่หั่นน่ะ
รถเอารถมอไซค์บ่รถมอไซค์เจ้า
เออ เออออกอยู่หั่นแหละเบิดปี <laughs> ออกแปดสามแล้วสามแปดเนี่ยน่ะ
อืมเอาแล้วงวดนี้เราฝันจังไดบ่อนว่าเพื่อนแม่บ้านเจ้า
ฝันอยู่คือเก่านั่นล่ะฝันไว้ไอ้เขาลักรถว่าซั่น ลักรถนี่จักสิแม่นบ่แม่นดอกมันบ่เชื่อความฝัน
อืม
อืม
มาแต่ทางอื่นทางอื่นเลยติไปมาเบิดเลยติ
ไว้กับหัวกะมานี่ล่ะ
บ่
ออกมานี่ก็ออกมาหาเจ้านี่ล่ะ
จังว่าคิดว่าจังได๋ซั่นนี่
เอ้าว่าสิเขามาหาจะโดนแล้วว่ามีโอกาส
บ่ เข้าไปแล้วบ่พุ่นทั้งเพิ่มดุง
ก็ไปอยู่โดนๆไปเทื่อ บ่ได้ไปดูอืมโดนไปเทื่อโดนๆไปเทื่อนะ
อืม ก็คันเพิ่นใจอยากให้เฮาได้เพิ่นก็ให้เฮาล่ะเนาะ
อืม
แม่น
แต่ว่าตัวเดียวแข็งๆจั่งซี้เป็นตา
ปู่
บ่เป็นตาเปลืองทุน
เออคันคันมีก็มีเท่านั้นแหละก็ว่าคิดมักเจ้าของคิดมักเท่านั้นบ่ได้มักหลายเด้
ปู่
บ่ถือก็บ่เสียใจคันมันน้อยตัว
เออ
แม่น
บ่ต้องให้หลายคันให้หลายนี่
เพราะว่าเราบ่ได้ลงทุนหลาย
คันให้หลายมันเทือนบ่แม่น
อืม แม่น
อืม
ให้มักที่เก้าตัวเดียวว่าบุกตัวมักน่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าคันตัวสำรองก็คือหานล่ะ
อืม
อืม
เพราะมือเจ้าของก็ไปกำอยู่แล้วเนาะ
ค่ะมันมันเพื่อหาเนาะ
เออเพื่อมันขึ้นมาลง มันมีสำนักหลายมีบ่เข้าตามตามเบิ่งอยู่ YouTube มีเด้
อืม
เนี่ยตัวเนี้ย ตัวที่เก้านี่เห็นอยู่
สี่เก้านี่มีไผให้ไปบู
ก็สิอาจสิมีปู่เพราะว่าแต่ว่าหั้ง
มีมีเห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นเขาเจ้าเปิดเบิ่งใน YouTube เลื่อนเบิ่งเลื่อนเบิ่งเลื่อนเบิ่งเอามันมีตัวนี้ว่าซั่น
อืม อืม ทางทีมงานนี่ถ่ายถ่ายแล้วก็ลืมพร้อม <chuckles>
ใช่เด้ใช่ไปนำลืมพร้อมเรียบร้อย
ถ่ายไว้แล้วลืม
มันเป็นซั่นเนี่ย
<chuckles>
มันก็ธรรมดามันเป็นของบ่มีหากเนาะมันเป็นไปได้เบิด
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นอนหน้าคือเก่าบ่
ก็บ่ค่อยนอนแล้ว
เออนอนบ้านแน่นอนหน้าแน่
ยายบ่ให้นอนว่าได้ยินว่ามาเจอจังซั่นแล้วนี่
อืม
ให้นอนมื้อนอนบ้านเด้อว่าซั่น
อืม
พอมันมาแห้งโพดจักแม่นหยัง
อืม
อืมอืม
เอาโดดยามเข้ามาเพียว่ามายืนมามาเปิดมุ้งจ้าโลดจังซี่แหม
บ่
จ้าบักใหญ่บักโตแล้วโดดข้ามไปนอนนำเฮาขาวจนพูนโลด
บ่
เจ้าของก็ ผลขี้งว่าซั่นอาบแบบ
ในในตอนนั้นนี่เครื่องรับเครื่องตื่นให้ตื่นอยู่
โอ้ยก็บ่ตื่นแล้วนะว่าเป็นขาวจ้าภาคอยู่ในมุ้งทองนะโมทอแต่ทองซั่น
รับบ่ตอนนั้น
เอาหลับอยู่ตีนฟาดเลยตีนฟาดเพราะตีนฟาดได้รวยไปเลยเมื่อขึ้นทันทีเลยนะ
บ่
อืม
ป้าโทว่าซั่นเนาะ
โอ้
ไม่หยังหั่นบาดนี้ว่าซั่นเนาะ
เออ
เจ้าของก็เลย คันเก่งอย่ามาเฮ็ดจังซี่ว่าเลย
เออ
ประมาณตีหนึ่งตีสองแหละคันเก่งอย่ามาเฮ็ดจังซี่คันเก่งให้เป็นตัวโลว่าซั่นให้เป็นตนเป็นตัวมาให้เป็นบอกมาเป็นตัวโลว่าซั่น
อืม อืม อืม
อันคือมีอยู่ซั่นนั่นน่ะ
ไม่ไม่บ่พ่อ
อืม
นั่นน่ะเจ้าใดอัน
ฝันไม่
เก้าน่ะ
อืม
ฝันไม่ไม่นี่บ่พ่อ
บ่เป็นหยังมันก็ตรงกันได้
ได้ อันนั้นล่ะเป็นเดือนแล้วล่ะแต่ว่าเจ้าว่ายายบอกเขามานอนในเฮือนในบ้านเลยบ่ไหวว่าซั่นย้านมีน้ำมากวนว่าซั่น มันก็บ่เชื่อใจเนาะจักแม่นหยัง
ครับ
เนี่ยทางเพิ่นเที่ยวอีกนะ
อืม
ฝันเรื่อยอยู่ฝันเห็น
โอ้
ทางเป็นทางเขียนทางรอน
อืมอืมทั้งเก่าทั้ง
อืมตั้ง
ขี้โปโบราณ
ฝันเป็นหัวลั่นเพิกเขิก มาเล่นน้ำเรื่อยอยู่แต่ช่วงนอนอยู่
อืม อยากบ่อยาก <laughs> ค่ะ
เอาเอาก็เอาแล้วบ่เป็นหยังได้ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
คันเพิ่นสิให้ก็ได้คือเก่าแหล้วเนาะ
ค่ะ
แม่น
บ่คันนั้นได้ไปอยู่คือเก่านี่ สิคักอยู่เพราะว่าหยังที่เฮาก็เคยปฏิบัติเนาะเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
มึงดูเฮ็ดมาปีเดียวก็ได้ก็พอได้สร้างรถเนาะบ่ได้เฮ็ดดนเด้
ค่ะ
แม่นอยู่
นี่อยู่วัดจุมศรีนี่พระผู้นั้นก็อยากให้ไปอยู่นำอยู่ บ้านอยู่บ้านน่ะบ้านจุมศรีมอมนั่นน่ะแล้วว่าไปอยู่นำนี่เป็นหยังว่าซั่นโอ้ยข่อยก็ยากเนาะว่าซั่น
อืม อืม
ใจดีแท้ ปู่แม่นบ่
ปูปู ปูผาขาวน่ะปูผาขาวใจดีเด้อ
แม่น เพราะว่าเพิ่นลางเทื่ออันนี้บ่แม่นว่าสัมผัสได้ดอก
ไอ้
เขาไปเห็นคือเพิ่นยิ้มใส่นี่แหม
เพิ่นนั่นน่ะดอกปูผาขาวปูผาขาวกับปูปูอันนี้กับปูเดียวกันแต่ว่าเพิ่นในร่างหลายร่าง
อืม อืม อืม
ไอ้ฝันมือนึงฝันว่าเพิ่นเป่าแค้นเล่นเต้นเล่นเต้นอยู่ไอ้อยู่อยู่โกโก้ว่าซั่น เจ้าของก็เลยไปกราบเพิ่น เดมือออกมาเลยปูน่ะปูผาขาวน่ะ
อืม
เดมามากอดมากอดเพิ่นล้อม มาตบหัวลูบลูบนะบัดเกิดมื้อลุมื้อลุมาได้ไปกราบเพิ่น
อืม
อยู่บ้านจุมศรี
อืม
ไอ้เพราะว่าเคยก็เคยอยู่นำเพิ่นเนาะ
ครับ
บัดนี้ไอ้พระผู้นั้นก็เลยว่ามาอยู่นำได้แม่หยังว่าซั่นมาดูแลให้แหน่โอ้ยข่อยคือยากแท้เดี๋ยวข่อยสิเที่ยวไปเที่ยวมาดอกว่าซั่นเนาะ
อืม
เพราะว่าปู่ผาขาวเพิ่นก็เคยปฏิบัตินำเพิ่นมาอยู่เป็นตั้งว่าดนเนาะ นั่นเด้อของเจ้านั้นมีมีพิเศษของเจ้าอยู่ว่าซั่น
อืม
บ่ทันมีหนวดได้ช่วงที่ไอ้อยู่ดอดปู่ตา
แม่นบ่
อยู่ไอ้บ้านจุมศรีสิมีหนวดจักเทื่อเนาะท่วงท่วงว่าหนวดเจ้าคือยาวแท้ว่าซั่น
ฤาษีหยังก่อ
ฤาษีมนต์
แม่นบ่เพิ่นเพิ่นอยากให้ฮกคือเพิ่นซื่อบ่
บ่
บ่
ท่วงเจ้าคือหนวดยาวแท้หนวดอยู่ไสตะกี้เจ้าคือจงหนวดยาวแท้ว่าซั่นเดี๋ยวเพิ่นเดียวเห็น
อืม
หนวดอยู่ไสข่อยคือบ่มีหนวดจักเทื่อว่าซั่นบ้าบ่มีจั่งใดถ้าเบิ่งเด้อว่าซั่นเจ้าสิมีหนวดอยู่เดิว่าซั่นหนวดเจ้า
อืม
กำลังสิยาวว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นนะ
อืม
ไอ้ฤาษีมนต์เพิ่นก็เอาอิหยังให้อยู่
เอา บัดนี้นั่นด้วยบัดนี้
หืม
สรุปด้วยบัดนี้สรุปทีมท้ายด้วยเอาอันสมมติว่าเอ่อสิเน้นให้ตัวไหน
สรุปก็ เน้นก็เน้นสี่เก้า
อ่า
ตัวนี้แหละตัวมักแต่ว่าคันร่องก็คือหาเก้าเท่านั้น
โอ้เนี่ย
ตอนมันมันฝันไปอย่างสันเด้ฝันคือเดียวเท่านั้นจบเลย
ครับ เน้นสี่เก้าล่องหาเก้าเนาะ
อ่า อ่า
อ้าวนั่นตัว
คันคันนอกจากมันสิอวยเท่านั้นหนึ่ง
ครับไว้โอ้มีตัวอวยน้ำตัวละเนาะ
อวยตัวหกนะ
คันอวยอวยกับไอ้สี่เก้าก็สิเป็นสี่หกเนาะ
อืมเพราะว่ามันก็เอาแน่นอนบ่ได้
อืม ครับ
มันเคยอวยตลอด
ครับมันเคยอวยดู
อืม ก็มีเท่านี้แหละบ่ได้
ครับผม
นั่นหลายให้หลายบ่ได้เทื่อมันบ่เรือนว่าแม่นเนาะ
เอาจังที่หลังมันค่อยบ่หลายตัวคันมันหลายตัวมันโอ้ยมันอุกอังแต่ที่พูดไปลงทุน
อืม ก็คือยังให้หลายๆจังซี่เนี่ยเฮา ก็ให้บ่เป็น
ครับ
คันจักสิไปให้จั่งใดเฮาบ่ได้ฝันได้หยังเนาะคันฝันก็คือยังบอกเลยนะ
ครับ อืม
คันว่าตัวนั้นตัวนี้โอ้ยมันเป็นไปบ่ได้เลยเพราะว่าบ่เคยว่าสิไปให้หลายปานนั้น คันเฮาฝันจังซี่ก็คือมีเท่านี้นะ
คันมักตัวใดก็วางสั่นรถเนาะ
อืม
คันเห็นจังใดก็วางสั่นรถ
อืม
โดยส่วนมากเลขตะล่อมก็จะเป็นเลขความฝัน
มีแต่ความฝันล่ะคันฝันเพิ่นนั่นท่านเที่ยวปู่เพิ่นก็เที่ยวมาหาเรื่อยอยู่
อืม อืมฝันเกี่ยวปูเกี่ยวยา
อืมยังเทื่อก็เป็นปู่เป็นย่าแล้วแต่เพิ่นสิมา มีเทื่อหนึงเนี่ยฝันว่างูเพียมาเกี่ยวเพีย
ครับ
แต่ว่างูเสื่องกัน แต่ว่าแต่แต่งวดก่อนมาพุ่นล่ะเป็นงูงูใหญ่มาเกี่ยวเพีย
อืม
เป็นงูเลย
อืม
ก็สิพบพญานาคนั่นล่ะ
อืมอืม
แต่ว่าเพิ่นก็สิมาหยอกซื่อ
ครับ
ๆฝันแต่ไปจังซี่ล่ะฝันแต่ทรงนี้ตลอด
อืม อ่ะ ก็โอเคอันตัวเนาะคลิป
เนาะก็มี
ค่ะ
นี้ก็ได้อ่าจังไดก็
เท่านี้ล่ะ เอาสาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณตลอดหลายๆครับขอบคุณตลอดหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สาธุ
ค่ะนี่เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้พิจารณาเนาะค่ะ ค่ะตัวดีตัวเด็ดจาก ปู่ฤาษีล้อมเนาะค่ะฤาษีล้อมเนาะค่ะ ค่ะ จากแต่ก่อนเพิ่นก็เคยเป็นจำอยู่หนองบัวบานเนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้เพิ่นผัน โตมาอยู่ในดงในป่าเนาะค่ะพี่น้องก็ไปพิจารณาเนาะค่ะ หยิบจับฉลากกินแบ่งถามักเนาะค่ะพี่น้องถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะการลงทุนมีการเสี่ยงเนาะค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์มันหายากเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิเคราะห์ไตร่ตรองให้ดีเห็น ก่อนค่อยลงทุนเนาะค่ะแต่ความมักความ ความมักของเพิ่นเพิ่นก็มักสี่เก้าตัวเดียวเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องแต่ถ้าพี่น้องท่านใดมักเป็นตัวใดก็ลองไปพิจารณาก่อนเนาะก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปาย แล้วก็ขอกำลังใจจากพี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งให้ชมต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเด้อค่ะสวัสดีค่ะ